สวัสดีค่ะ Hola Mabuhay นะคะคุณแม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วใช่ไหมคะใช่ขอคอมพีของพวกเราแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สอบ Compre ก็คือสอบ final ล่ะค่ะสุดท้าย
อ่านะคะ final ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะก็จะมาขอเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
ก็อันนี้ส่วนเทคนิคส่วนตัวก็คืออ่านเท่าที่อ่านไหวอะค่ะเพราะว่าบางทีบางคนเขาก็อ่านหามรุ่งหามค่ำอะไรอย่างงี้เนาะไม่ไม่หลับไม่นอนแต่ว่าด้วยวัยของแม่แล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
แบ่งเวลาการแบ่งเวลาสำคัญค่ะคือต้องอ่านแล้วก็นอนให้เพียงพอเช้ามามันก็จะหัวสดใสไม่ blank นะคะแล้วก็เวลาเราอ่านเราก็อ่าน แบบว่าหา point หา point ที่สำคัญนะคะเช่นว่าเราอ่านข้อข้อสอบเก่าใช่ไหมข้อหนึ่งเนี่ย เราก็อ่านจับใจความให้ได้ว่าข้อสอบข้อเนี้ยว่าเขากำลังจะบอกอะไรเราหลังจากเราอ่านข้อเนี้ยจบเนี่ยเราเขาจะต้องให้เรารู้อะไรเราก็จับ point จับ point ตรงนั้นออกมาค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมันจำได้ดีไหมคะอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเราสามารถอ่านอย่างเข้าใจอ่ะไม่ได้ท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองอ่ะมันก็จะจำได้ดีและจำได้นานนะคะก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะหา
อืม
point ของมัน
อืม
นะคะ ค่ะ
และอย่างเร็วๆนี้ก็เห็นว่ามีข่าวรุ่นพี่ของเราที่จบไปนานแล้วได้รับตำแหน่งใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้รับตำแหน่งเป็นนักวิชาการนะรองศาสตราจารย์
อ๋อ อื
ด้านสาธารณสุข
ม อย่างน้องๆหลายคนก็สงสัยว่ากูเรียสเปิดมาแล้วนานอย่างไรนานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
ค่ะ โอ ย รุ่นแรกที่มาตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วนะคะปี สองห้าสามศูนย์
อืม
ก็มีคนไทยมาเรียนแล้วแต่อาจจะไม่ได้เป็นที่แบบ well known เพราะมันยังไม่มีโซเชียลเนาะสมัยนั้นก็จะมีรุ่นพี่ๆของเราที่จบไปตั้งแต่ปี
อืม
สองห้าสามศูนย์ เป็นอาจารย์ในมหาลัยชั้นนำนะอย่างเช่นมหาลัยมหิดลก็มีรุ่นพี่ที่จบคณะแพทย์ของเราไปเป็นแพทย์หญิงก็ไปเป็นอาจารย์ที่มหาลัยมหิดลและล่าสุดก็เป็นอาจารย์อีกนะคะ
อืมก็จะมีตำแหน่งใหญ่ๆรองรับอยู่เนาะหรือว่าก็มีตำแหน่งทางวิชาการเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะ คือจบไปก็จะมีหนทางของแต่ละคนเพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่การตรวจรักษาคนไข้บางคนก็
อืม
ผันตัวไปในสายวิชาการสายอาจารย์หรือว่าสายนักการเมืองก็มีนะคะหรือว่าเป็นใหญ่เป็นโตในกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยก็มากมายค่ะ
อืม อืมก็ก็ลองศึกษาดูดีๆก่อนนะคะแล้วก็รับสมัครอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ รับสมัครค่ะ <clears throat> แล้วก็หลายคนก็กลัวที่จะมา
อืม
เรียนนะเนื่องจากกลัวเรื่องภาษากำแพงทางภาษาเนาะก็จริงๆแล้วภาษาเนี่ยมันเป็นการที่เราเป็น
อืมอือๆ
skill ที่เราสามารถพัฒนาได้นะคะถ้าเราใช้ทุกวันทุกวันทุกวันไม่ว่าเป็นฟังอาจารย์หรืออ่านหนังสือทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วการมาใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันมากขึ้นทักษะทางภาษาเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาขึ้นเองโดยลำดับค่ะก็คือว่ายิ่งมาเรียนที่นี่ยิ่งทำให้ภาษาเราพัฒนา ไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็การความยากความยากของการมาเรียนแพทย์โอเคยอมรับแหละมันต้องยากเพราะเนื้อหามันค่อนข้างที่จะยากและกว้างใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรามาเรียนที่เนี่ยก็เราก็จะรู้ point ของ point เองวิธีการที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันรอดนะคะเราก็จะมารู้ด้วยอัตโนมัติมันก็จะรอดไปเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม แล้วอย่างน้องๆบางคนเขาก็จะกลัวมากไม่ได้ภาษาเลย ไม่ได้แบบสนทนาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ลองมาไหมคะ ถ้าเกิดยังไงทาง Med Easy เราก็มีคอร์สติวภาษาด้วยให้แนะนำที่ฟิลิปปินส์สมมุติว่าเราอยากจะมาเรียนภาษาก่อนสักเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเราก็แนะนำได้นะคะมีเหมือนกันมีโรงเรียนภาษาที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยน่ะค่ะ
อืม
ค่ะก็มาเรียนได้
ไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ
ไม่แพงค่ะเรียนแล้วก็ได้ใบ cert ด้วยนะคะสอบผ่านก็ได้ได้ใบ cert
อ่าอย่างน้อยๆก็ได้ทักษะทางภาษาเนาะ
ค่ะ ใช่
ได้เปรียบนะคะได้เปรียบทางภาษาถ้ามาเรียนที่นี่นะคะ
ได้เปรียบ ค่ะ ก็จะเป็นหมอที่เก่งภาษาอังกฤษนะ
ในอนาคตที่ดีค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ
อืมใช่ ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันอีกนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นนะคะ
ยามเย็นค่ะ
กำลังเลิกสอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสอบเสร็จ
อ่าก็มาหาอะไรกินเนาะเบาๆใช่ไหมคะเสร็จหมดแล้วเออ
กินเสร็จหมดแล้ว <laughs> กินเสร็จหมดแล้วค่ะ
ค่ะก็คือ
ค่ะ
อ่ะเรื่องเอกสารต่างๆเนี้ยยังไงคะคุณแม่
ก็สมมุติว่าตอนนี้ใช่ไหมคะก็
อืม
น้องที่จะเข้าเรียนมกราเนาะต้องรีบส่งแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะว่าเราต้องส่ง
อืม มันต้องรับรองกี่เดือนนะคะ
เอ่อมันต้องไปส่งไปรับรองที่ศาลกงสุลกรมการกงสุลแล้วก็ส่งไปรับรองที่สถานทูตฟิลิปปินส์สองขั้นตอนนะคะแล้วต้องมีแปลมีอะไรอีกบางทีอาจจะใช้เวลาหนึ่งถึงสองสัปดาห์ค่ะ
อืม อืมแล้วคือแบบต้องไม่ปรับปรับใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าปรับปรับเราก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าเนาะรอบมกราเนี่ย
ใช่ปุบปับ ใช่ปุบปับไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันรอบมกราเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามารอบมกราเนี่ยอ่าสิงหาพฤศจิกาเราก็จะจบปีหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ
เออพฤศจิกาเราก็จะได้จบปีหนึ่งแล้วมันไวกว่าการที่เราจะไปรอเข้ารอบหน้าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้ก็ Med Easy ส่งกำลังใจให้น้องแอนโทเนียหน่อยนะคะ
ค่ะ
ในการคว้ามงสามค่ะ
มงสามนะคะสู้ๆถึงแม้ว่าเราจะอยู่ฟิลิปปินส์แต่เราก็ยังเชียร์ไทยนะคะ
อ่าไทยแลนเดียนะคะแอนโทเนียใช่ไหมคะมงสามมาแน่
ใช่ค่ะไทยแลนเดีย มา แล้วก็อย่าลืมมาเรียนหมอที่ฟิลิปปินส์กันเยอะๆนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้มงไหมคะคนเนี้ย
คนนู้นค่ะมงค่ะ
<laughs> คนนี้มง
ค่ะ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็